สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ในคืนวันอังคารเตะเวลาตีสองสโลวานบราติสลาวาเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับโดยเป็นวันที่แมนซิตี้ถือว่าซ้อมเกมรุกเลยก็ว่าได้นะครับในวันที่ถือว่าเป็นวันที่เจอคู่แข่งค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราก็มาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งสโลวานบราติสลาวาวันนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูโดมินิกทากักกหลังสี่คนเคนานไบริชจับคู่กูรามคาเชียแบ็กซ้ายเควินวิเมอร์แบ็กขวาเซซ่าแบล็กแมนกองกลางสามคนแดนโลอิกนาเทนโกจับคู่คีเรกอซาฟวิดิสปีกปีกซ้ายวลาดิเมียร์ไวส์ปีกขวาทีรานบาเซยานหน้าต่ำนะครับมาโกโทลิตสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนอย่างเดวิสเตเล็กนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยมาในชุดที่ค่อนข้าง full team เลยนะครับสำหรับการคุมทีมของวลาดิเมียร์ไวส์นะครับเป็นแชมป์ลีกจากสโลวาเกียเป็นบอลเกมรุกเลยนะครับโดยทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ปีกขวาเบอร์สิบเอ็ดและกองหน้าเบอร์สิบสามนะครับที่สถิติการยิงและจ่ายเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละสิบลูกเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกาคนหลังสี่คนจอห์นสโตนจับคู่มาเนโอกันจี้แบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวาดิโก้ลูอิสกองกลางสามคนอิลคายกุนโดกันจับคู่มาเตอุสนูเนสกองกลางตัวรุกฟิลโฟเดนปีกซ้ายเป็นซาวินโยปีกขวาเชมี่โดกูส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแมนซิตี้วันนี้เป๊ปกัวร์ดิโอล่าก็มีการ rotation เกิดขึ้นนะครับหลังที่ช่วงหลังๆในโปรแกรมค่อนข้างถี่เลยแล้วแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่เนี่ยก็เตะกันยืดเยื้อด้วยนะครับจากหกเป็นแปดเกมเลยในรอบแบ่งกลุ่มก็เลยต้องมีการหมุนเวียนแบบนี้แหละครับในวันนี้คนที่ได้พักเนี่ยก็จะมีแบร์นาร์โดซิลวานะครับเอเดสันรูเบนดีอาร์สหลักเนี่ยหลักๆเป็นประมาณนี้นะครับ โดย คนที่เป็นตัวสำรองจ๋าๆเลยเนี่ยที่ได้รับโอกาสเลยก็จะมีสเตฟานออเดกานะครับจอห์นสโตนฟิลโฟเดน มาเตอุสนูเนสเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนรูปเกมวันนี้นะครับตลอดเวลา เก้าสิบ นาทีเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบที่หลายๆคนน่าจะคาดการณ์กันได้เลยก็คือแมนซิตี้เนี่ยครองบอลบุกขย่มใส่สโลวานบราติสลาวาเจ้าบ้านแบบเต็มสูบเลยนะครับในเกมวันนี้โดย ทีมเจ้าบ้านเนี่ยถ้าถามว่ามีช่วงเวลาที่ดีไหมผมว่าก็โอเคในช่วงต้นเกมนะครับคือพวกเขาเนี่ยมาบุกแรกแบบถือว่าไม่มีความเกรงกลัวต่อทีมแมนซิตี้เลยนะครับโดยในช่วงต้นเนี่ยขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้ลุ้นก่อนด้วยจากเกมสวนกลับนะครับแต่ก็ยิงหลุดเสาออกไปส่วนซิตี้เนี่ยพอ เจ้าบ้านได้ลุ้นจากโอกาสนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมาทักทายเรื่อยๆนะครับค่อยๆแรงขึ้นตามจังหวะเกมโดยถือว่าพวกเขาเนี่ยมาปลดล็อกลูกแรกได้ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับนาทีที่แปดเท่านั้นจากซาวินโญ่นะครับ ถือว่าได้รับบอลจากฝั่งขวายิงวอลเล่เข้าไปติดบล็อกของกองหลังสโลวันบาติสลาวาที่นี่แหละครับบอลพอคุณภาพมันต่างกันนะครับพวกเขาก็จะมีจังหวะที่เล่นไม่ละเอียดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เขาต้านทานได้เพียงแค่แปดนาทีเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ออกมาไม่ดีเข้าทางกุนโดกันที่ตั้งป้อมตั้งป้อมนะครับ ยิงอยู่ที่บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษเข้าไปนะครับบอลฉลับกองหลังสโลวันบาติสลาวาด้วยลูกนี้เลยถือว่า ประตูก็ค่อนข้างที่จะเซฟได้ยากนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแมนซิตี้ขึ้นนำไปในจังหวะตรงนี้แล้วหลังจากนั้นอีกเจ็ดนาทีนะครับแมนซิตี้ก็ฉีกหนีเป็น สองศูนย์ จากจังหวะที่โดกูลากเลยทางฝั่งขวานะครับปาดเข้าในและเป็นฟิลโฟเดนนะครับได้ยิงเล่นทางเข้าไปก็เป็น สองศูนย์ และเกมหลังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนในช่วงต้นเกมอีกแล้วที่สโลวานบราติสลาวาพอขึ้นมาได้นะครับ หลังนั้นเนี่ยคือเริ่มเล่นเกมรับแบบหนักจ๋าๆไปแล้วนะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยก็เริ่มเครื่องร้อนแล้วก็คุมจังหวะติดหลังที่พวกตัวสำรองเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงปรับจังหวะอยู่บ้างนะครับแบบนูเนสอะไรเงี้ยในการครองบอลแดนกลางนะครับแต่พอพ้นสักสิบห้านาทีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเกมเนี่ยโอกาส จากเกมรุกส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้โอกาสง้างก็เยอะจะมาจากโฟเดนนะครับในช่วงครึ่งแรกนะแต่ก็ยังดูจะมีความสนิมเกาะอยู่บ้างแหละที่ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยจะยังไม่ค่อยได้ลงเล่นสักเท่าไหร่นักนะครับก็จะยิงนกตกปลาไปซะค่อนข้างมากเลยนะครับแต่ถ้าให้คัดโอกาสที่น่ากลัวจริงๆรวมของคนอื่นมาด้วยเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมว่านาทีที่ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบแปดนาทีเด็ดสุดนะครับจากโดกูแล้วก็กุนโดกันจับไปคนละหนึ่งคานนะครับก็เลยทำให้ความห่างของสกอร์เนี่ยยังเป็น สองศูนย์ อยู่ก็ยังคงอาจจะไว้ใจอะไรไม่ได้หรือไม่อุ่นใจเท่าไหร่เพราะว่าถ้าโดนตีไข่แตกมาลูกหนึ่งเนี่ยก็ยัง ถือว่าเสียวๆอยู่นะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ยก็จบไปที่สกอร์นี้นะครับแมนซิตี้นำอยู่ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์พอครึ่งหลังลงมานะครับก็ แมนซิตี้มาบุกหนักอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่ง ถือว่าใช้เวลานานอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับกว่าจะหนีเป็น สามศูนย์ ได้เนี่ยต้องมาประมาณนาทีที่หกสิบเลยนะครับ จากลูอิสนะครับแทงกลางสนามให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับในจังหวะตรงนี้เนี่ยทางเจ้าบ้านกำลังที่จะดันสูงเลยนะครับหลังที่เหมือนกับพอไปรับอยู่ช่วงใหญ่แล้วต้องทำเกมบุกสู้บ้างซึ่งมันก็ทำให้หลังบ้านเปิดซึ่งตรงนี้ทำให้ ลูอิสเนี่ยโหแทงลูกนี้แล้วฮาแลนด์หลุดมาที่เป็นทุ่งเลยนะครับก่อนที่จะล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้ว ยิงไม่พลาดและนั่นแหละครับเป็นประตูแรกของฮาแลนด์ในวันนี้เรียบร้อยสักทีนะครับซึ่งพอยิงเสร็จนะครับ สามศูนย์ ปุ๊บเนี่ยเป๊ปกัวเดล่าก็จัดการพักตัวในช่วงเวลาที่เหลือ ครึ่งชั่วโมงของเกมเลยนะครับ ก็มีเจแม็กอาร์ที่นะครับที่เป็นดาวรุ่งได้รับโอกาสลงสนามในวันนี้นะครับส่วนคนอื่นๆนะก็จะมีดีอาร์ตวอลเกอร์กิลิตมาสลับลงกับ ตัวหลักๆอย่างอากันจี้กวาดิโออะไรอย่างนี้ออกไปบ้างนะครับฮาแลนด์ก็ได้พักวันนี้เช่นกันนะครับยิงเสร็จแล้วก็ออกเลย โดยในช่วงที่เหลือของเกมเนี่ยก็มีประตูเกิดขึ้นอีกลูกหนึ่งนะครับจากตัวสำรองที่ลงมาแล้วความกระหายมีนะครับนาทีเจ็ดสิบสี่โฟเดนตักให้กับทางเจแม็กอาที่นะครับที่ยิงลูกนี้เข้าไปก็เป็น สี่ศูนย์ แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับแมนซิตี้ก็ถือว่าตามมาตรฐานที่พวกเขาเป็นเลยชนะไปแบบถล่มทลาย สี่ศูนย์ นะครับสรุปสิ่งที่เห็นวันนี้นะครับก็ ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับแมนซิตี้นะครับโดยแผนแท็กติกวันนี้เนี่ยผมว่าจะค่อนข้างแตกต่างจากเกมอื่นหน่อยเนี่ยก็คือ ทางปีกนะครับปกติเนี่ยหลังๆมาแมนซิตี้จะค่อนข้างเอาคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยไปเล่นทางขวา แล้วก็คนที่ถนัดขวาเนี่ยไปเล่นทางฝั่งซ้ายเพื่อที่ให้เพื่อที่จะให้เป็นการตัดในยิงซะส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงย้อนไปประมาณฤดูกาล สิบเจ็ด สิบแปด ที่แมนซิตี้ได้ร้อยแต้มนะครับที่ปีกซ้ายเป็นซาเน่ขวาเป็นสเตอร์ลิงคือตอนนั้นเนี่ยหน้าเป้าจะเป็นอกูเอโร่นะครับก็จะจะเป็นสไตล์แบบ เปิดเน้นป้อนให้กองหน้าซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้แมนซิตี้จะเล่นเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับหลังที่ช่วงหลังเนี่ยอ่ะเราจะเห็นโฟเดนเล่นปีกขวาแล้วตัดในยิงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากรีลิชเล่นปีกซ้ายแล้วก็ตัดในยิงซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยต้องการที่จะขึงเกมเป็นหลักนะครับก็เลยเนี่ย เอาเป็นปีกสไตล์อย่างนี้มาแทนนะครับก็เหมือนกับย้อนความหลังดีนะครับแท็กติกนี้ซึ่ง ถือว่าเป็น วันที่ซิตี้เนี่ยเลือกเล่นแบบนี้มานะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยโดยปีกสองข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีทั้งคู่เลยนะครับทั้งซาวินโญ่แล้วก็ทางโดกูเลยโดยโดกูในวันนี้ถือว่าเล่นได้มันมากๆนะครับกระชากเปิดกระชากเปิดไม่ถือว่าต้องล็อกในแล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเลยในวันนี้นะครับ ส่วนคนอื่นๆผมว่าก็ตามมาตรฐานของเขานะครับถ้าถามว่าคนไหนผลงานเป็นรูปธรรมที่สุดก็โฟเดนนี่แหละครับความจริงน่ามีมากกว่าหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ที่ผมพาดปกไว้ด้วยนะครับแต่ก็ นั่นแหละครับโดย การที่ขาด game time หรือเวลาในการลงเล่นไปอยู่เนี่ยก็อาจจะยังดูมีความสนิมเกาะอยู่บ้างนะครับวันนี้ก็ได้ความมั่นใจไปไม่มากก็น้อยนะครับทางที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนเกมรับในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับก็ตามสูตรแมนซิตี้ในวันนี้นะครับออเตก้าวันนี้มีจังหวะตัดบอลถามว่าไว้ใจได้ไหมก็ค่อนข้างโอเคนะครับถือว่าลงแทนเอเดอร์สันแล้วไม่เหวอไม่อะไรให้เห็นนะครับถือว่าเป็นจุดดีไปที่อย่างน้อยก็มีประตูที่ไว้ใจได้อยู่บ้าง นะครับภาพรวมเป็นมานี้ครับซิตี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดคุยเยอะกันสักเท่าไหร่เหมือนเป็นการมารายงานผลแล้วก็รายงานแท็กติกคร่าวๆกันซะมากกว่านะครับในวันนี้ส่วนทาง สโลวานบราติสลาวานะครับวันนี้ถ้าถามว่าจุดไหนที่ยอดเยี่ยมเนี่ยผมมองเป็นต้นเกมนะครับที่การต่อบอลอะไรเนี่ยดูแม่นยำจริงนะครับแต่ก็เป็นแก๊กที่แบบดูง่ายไปนิดนึงนะครับคือแบบ จ่ายแบบนี้แล้วทางแมนซิตี้ด้วยทางบอลเกตบอลเขารู้ว่าแบบจะมาทางเนี้ยก็เลยดักไว้ได้ง่ายๆหมดเลยนะครับแบบ พอแบบอ่ะอย่างจังหวะวันนี้คือตรงกลางออกขวาแล้วตัดเข้าในอย่างเงี้ยก็โดนแบบเซนเตอร์ซิตี้ดักไว้ได้หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องของคุณภาพที่ต่างกันเป็นตัวตัดสินเกมในวันนี้พวกเขาก็ทำได้ดีที่สุดประมาณนี้แหละครับในวันนี้ทางเจ้าบ้านนะครับก็ไปว่ากันต่อในเกมถัดไปนะครับ ก็ทิ้งท้ายวันนี้นะครับก่อนจากลากันไปก็แมนซิตี้ว่ากันถึงโปรแกรมนัดหน้ากันดีกว่านะครับ ก็จะไปเจอกับทางฟูลแลมนะครับในบ้านตัวเองก็ถือว่า เป็นอีกนัดก่อนที่จะเบรกทีมชาติไปนะครับแล้วหลังเบรกทีมชาติเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่ run ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับเจอวูฟเจอสปาร์ตาปรากเซาแฮมป์ตันนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ให้เป็นช่วงที่แมนซิตี้น่าจะ เครื่องติดได้ยาวๆนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าใครเจ็บไปเพิ่มเติมนะครับผมว่า ช่วงนี้ผ่านช่วงเจออาร์เซนอลที่ยากที่สุดมาแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่แมนซิตี้นั้นได้เวลาโกยแต้มพวกเขาละหลังจากเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวนัดหน้าเจอฟูลแลมก็เจอกันได้ คุยหลังเกมเช่นเคยนะครับนัดที่ผ่านมากับนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ถามว่าไปดูคอนเสิร์ตเซฟเพเนตมานะครับก็เลยอ่ะถือว่าตัดไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมายาวๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนๆแมนซิตี้ที่ติดตามช่องอยู่นะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลานะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ทางละทางด้านล่างได้เลยนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ